น้องออกมาลูก
เนี่ยน่ารักอ่ะ
ผมแพ้แมวโคตรนะครับเพื่อนๆโอ้ฟองไม่ต้องไปเลียค่ะ
ตัวอะไรนะนี่
กินเก่ง
我们一起学猫叫，一起喵喵喵喵喵，在你面前撒个娇，哎呦喵喵喵喵喵，我的心咚咚咚。
สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอเอ็นเนะครับเพื่อนนะ ห้ามไม่ตีกันลูกมาลูกมา หาป๊าป๊าหาป๊าป๊าพอแล้วเมื่อวานนะครับทุกคนนะเล่าก่อนว่ามีน้องแมวตัวหนึ่งนะครับผมมันฝนตกหนักมากแล้วเขาก็มาอยู่ตรงโต๊ะฝั่งนู้นนะทุกคนนะ
ใช่
มาเปียกปอนเลยนะครับผมแล้วเราก็จับอาบน้ำให้ข้าวไปแล้วมื้อหนึ่งนะครับผมซึ่งแมวตัวนี้นะครับเป็นลูกแมวอยู่ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับแต่ว่าตอนนี้รู้แล้วนะว่ามาจากไหนคือมาจากข้างบน
เออ
มันเป็นแมวจรจัดที่คลอดลูกแล้วแมวก็อยู่ที่นี่นะครับผมนะซึ่งนี้เลย
แค่แดงเฮ้ยน่ารักอ่ะ
แมวใครไม่รู้ เหมียว นายา สวัสดีครับกลัวฟงแน่เลย น้องต้องกลัวแน่เลยกลัวแล้วเนี่ยจะขู่แล้วน้องจะบอกมือ
อืม
bye bye ไม่ต้องยิ้มหวานครับ โอ้มาไป น้องมาน้องมาน้องมาไม่เป็นไรลูกมาลูกมา
แต่อูแพ้ขนแมวไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปล้างมือนี่ครับเพื่อนๆค่ะ แมวเมียวเหรอ
เออ
คือผมไม่สามารถเข้าใกล้ได้นะผมบอกก่อนเลยว่าผมแพ้แมวโคตรนะครับเพื่อนๆแต่ว่าคือน้องน่ารักมากตื่นมาพี่เมย์เอาใส่กล่องไว้แล้วมันก็ร้องเมียวเมียวผมเห็นนะครับแต่ว่าผมเลี้ยงไม่ได้เพราะว่าผมแพ้ขนแมวเดี๋ยวจะไปแบบให้คนด้านหน้าดูว่ามีใครเลี้ยงไหมถ้าเกิดไม่มีก็ต้องแบบหาคนในช่องเอามาเลี้ยงนะครับผมก็เลี้ยงเองไม่ได้อยู่ดีนะครับเพื่อน
เออ
ฟัง
ๆน้าฟองเห็นแมวไหม
เห็นไหมคะ
ฟองไม่กัดแมวหรอกแต่แมวจะกัดน้องฟอง
เออ
ฟองงงไหมลูก
ฟังงง
ฟองงงฟองไม่ต้องไปเลียค่ะเฮ้ยหัวใจเต้นตุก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 เลยครับเพื่อนๆนะซึ่งประเด็นคืออะไรรู้ป่ะตอนแรกอะเห็นตัวเนี้ยตัวเดียวเสร็จปั๊บเดินขึ้นไปด้านหน้าหาว่าใครเป็นเจ้าของมันเป็นแมวจรจัดแล้วมันก็มีลูกใช่ไหมครับแล้วไม่ได้มีตัวเดียวนะเพื่อนๆนะมีทั้งหมด4ตัวนะครับเพื่อนๆก็เลยแบบโอ้โห
ตัวอะไรนะนี่
จริงๆแล้วอยากจะรับตัวเนี้ยไว้เลี้ยงมากเลยน้องน่ารักมากเลย
เออ
ค่ะ
ตัวนี้ล่ะ
โอ้
ตัวนี้ก็เลี้ยงด้วย
รอหนูไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวโอ้ไม่ต้องกลัว โอ้ครับแล้วเอาอาหารแมวมาหน่อยครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะทุกคนนะไปโอ้ลูกมาใส่กล่องก่อนลูกใส่กล่องก่อน น้องพงอยากดูน้อง
โอ้ดูดิ
ปันอยากดูน้องน้องดูหวาดกลัวนะ กังฟูทำหน้าให้มันแอบแบลหน่อยสิลูกยิ้มยิ้มสิลูก ยิ้มไว้ยิ้มไว้เขากลัวลูกยิ้มไว้น่ารักยัง
น่ารักแล้ว
ให้มันขึ้นมา
เก่งจังวะ เมียวบอเมนลูกออกมาทางพี่มองพี่ ไปใส่ดิโอ้ตัวมันขึ้นบ่ไหวมานี่ลูกมันกล่องเกินมาด้านนี้ด้านนี้ครับลูกด้านนี้ออกมาเร็วเร็วอุตส่าห์วาดไว้รอแล้วลูกเร็วน่ารัก น่ารักแบ๊บเบี้ยวเลยหนูมาจากไหนครับหนูหลงทางมาเหรอเมื่อคืนน้องหลงทางมาหรือเปล่าหนูไปไหนแล้วเงา
อืม
น้องออกมาลูก เงา
น่ารักอ่ะ
มันจะขวดอูเปล่าวะ
ไอ้
โอ้โหทุกคนโคตรน่ารักเลยครับผมนู่น
อุ้ย
อีก2ตัวนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวทั้งหมดมันมี4ตัวอีกตัวนึงไม่รู้ไปไหนแล้วเมียว เมียวมาหาเพื่อนลูกมาแล้วหนูอ่ะหนูออกมาทางไหนลูกออกทางนี้เหรอ ทางนี้
โอ้ออกมาแล้ว
แล้วประเด็นคือหนูเนี่ยนะเอากลัวกลัวกลัวอะไรกลัว
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
โอ้ตัวนั้นตัวเล็กกว่าอีกนะครับผมโอ้มากินข้าวมาลูกมากินข้าวมา โอ้แล้วแม่หนูอยู่ไหนเนี่ย แม่หนูไม่เลี้ยงเหรอครับ แม่ไม่อยู่นะครับเพื่อนๆนะอันนี้มันเป็นชั้น2ของเขาเรียกว่าอะไรวะแต่ก่อนมันเป็นหอพักเก่าของครอบครัวผมทั้งตึกอะหน้าสตูดิโอเนี่ยเป็นของเราหมดเลยนะครับผมดูเบาะดิโคตรเก่าโคตรเน่านะครับเพื่อนๆนะปัจจุบันนี้ก็ไม่มีคนอยู่แล้วบนตึกนี้นะครับผมก็เป็นตึกร้างและที่สำคัญ
หอพัก โอ้โห
มันสกปรกได้เฉยสกปรกเฉยอุ้ยอันนี้ดูเนื้อดูเนื้อไม่ได้ tie-in นะครับผมเนื้อกุ้งเนื้อปลานะครับผมเต็มเลย
โห เออชิ้นใหญ่มาก
เดี๋ยวลองเทลงไป ดูว่าเขาจะมากินไหมนะครับผมอันนี้เป็นเนื้ออาหารแมวนะครับ ดูน้องมาเลียฝาพี่
เออ
ดูน้องอนาถาขนาดไหน
เออ
ดูน้องอนาถาขนาดไหนน้อง
โอ้ยหอมน้องอยากกิน
น้องอยู่นี่
อนาถานะมาเลียฝาเนี่ยมากินแล้ว
อันนี้กินแล้ว
ไอ้ด้านหลังพี่เมย์ระวังเหยียบนะ
ตัวเล็กมากเลยอ่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยตัวเล็กตัวเนี้ยดูอ่อนแอดูแบบโอ้ ไปมากินลูก
กินด้วยกัน กินด้วยกัน
กินด้วยกันข้าไปไหนลูก นิสัยแมวจรจัดมากๆนะครับเพื่อนๆนะแบบหวาดระแวงนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิด
<laughs> อ่ะเอาไปแล้ว
อุ้ยข้ามไปแล้ว
เนี่ยเห็นไหมข้าไปทีละชิ้นแล้วก็เดินไปเห็นปะ เห็นปะข้าไปข้าไปเว้ยทั้งที่จริงๆแล้วเราเอามาให้นะครับผม
อืม
เอาลูกอ่ะอันนี้ข้าไปไม่ได้อ่ะชิ้นเล็กยังไงก็ต้องกินไอ้ตัวนี้คือตัวที่เราช่วยมานะครับสังเกตว่าจะมีจมูกมีตาแล้วก็มีหูนะครับแล้วก็มีหาง
ฮะ มัน <laughs> มันต้องมีทุกตัวไหม
เนี่ยตลกวะล่ะตลกวะล่ะเป็นคนตลกนะครับผมกดติดตามเนี่ยกดติดตามเลยจังหวะเนี้ยประเด็นคือนะไอ้2ตัวนั้นมันไปแอบกินอยู่ใต้บันไดนะครับเพื่อนนะแล้วก็หลังซิกเหล็กนะครับผม แต่ผมให้มันกับมือมันจะกัดผมเปล่าวะ
ไม่กัดหรอก
ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ไปไหนเหมือนกันแต่ว่าที่เห็นล่าสุดมีทั้งหมด4ตัวแล้วเมื่อวานก็เอาข้าวมาให้แล้วเขาก็อยู่ตรงนี้อยู่อีกตัวหนึ่งหายไปไหนไม่รู้ตอนนี้เหลือทั้งหมด3ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองถามดูว่าคนที่มารับดูแลสัตว์ผมปกติในสตูดิโอเรามีสัตว์เยอะใช่ไหมผมจะมีคนดูแลสัตว์1คนผมจะถามเขาว่าเขาจะรับเลี้ยงน้องแมวหรือเปล่าถ้าเกิดเขารับเลี้ยงเนี่ยก็โอเคแต่ถ้าเกิดเขาไม่รับเลี้ยงเนี่ยผมก็จะประกาศหาบ้านให้เขาเพราะว่าผมไม่มีเวลาดูแลเขาหรอกยิ่งเขาโตเนี่ยแย่เลยอันนี้ลูกอ่ะแมวนี่ป๊าป๊าให้ป๊าให้กินตรงนี้ได้ไหมครับ
เออ ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่ไปเหรอ
เออ
กินตรงนี้แหละกินตรงนี้ ไม่ต้องข้าบไปได้ไหมลูกหนูกินกันเลยตรงนี้แหละน่ารัก น่ารักกินไปลูกกิน อุ้ยกินเก่ง อ่ะเดี๋ยวป้าเอาให้อีกอันนึงอ่ะ อุ้ยตะปบด้วย แต่ว่ามันน่าจะกัดไม่แรงไหม
ไม่แรง
แมวตัวเล็กๆ
ไม่แรง
กัดมากัดกลับไม่โกง
<laughs>
น่ารักจังเลยตัวไหนเป็นตัวที่เราช่วยมาวะอ้าว
ตัวที่กินกระป๋อง
ไม่ใช่ตัวนี้
อ๋อเหรอ
ตัวไหน
ตัวกินกระป๋อง
ตัวนี้พี่เมย์ยังจำไม่ได้เลยโอ้ตายเลยทุกคนสีเหมือนกันหมดเลยนะครับผมดูดิ
ใช่
อ๋อ
ตัวนี้น่ารักน่ารัก
มันตัวเล็กไง
เออ
หลอดกลัวกล้องเอาลูกอ่ะ
กลัวทำไม
เอาหลอดกลัวกล้องทำไมลูก หนูกลัวกล้องทำไมครับ น่าอยาก
ใช
ก็ผมมีลูกเป็นแมวอะครับเพื่อนๆไม่เคยคิดเลยว่าจะมีแมวจรจัดนะครับผมมามีลูกบนตึกชั้น2ของเรานะครับผมนะแล้วก็มีลูกทิ้งไว้แล้วแม่ไปไหนก็ไม่รู้แล้วลูกก็ไปไหนไม่รู้อีกตัวหนึ่งนะครับผมซึ่งมันลงไม่ได้นะชั้น2มันสูงมากเลยนะ
่ เออ
ลูกแมวลงไม่ได้นอกจากเราจะอุ้มลงไปอะเนาะหรือมันลงไม่ได้วะลงได้สิแมว
มันลงหลังคาได้มั้ง เนี่ย
ลูกแมวตัวแค่นี้นะพี่ลงหลังคาได้เหรอครับเพื่อนๆกลมป๊อกมากเลยลูก
<laughs> กิน โอ้กินเยอะโอ้โห
หนูกลมป๊อกมากเลยลูกตอนเนี้ยมันหนูอดมาหลายมื้อไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป๊าเอามาให้เรื่อยๆนะเดี๋ยวให้เขากินข้าวแป๊บนึงนะครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาไหวเลยสวัสดีครับ
<laughs> น่ารัก
นี่ป้านาง
นี่
ป้านาเอาอะไรมา
เอาลูกแมวมาเลี้ยงค่ะ
เอาลูกแมวมาเลี้ยงได้แล้ว
โอ้
มีตัว
สาม
อุ้ยน่ารักอ่ะ
สวยๆน่ารักทั้งสามตัว
นี่
น่ารักมากเลย
เลยค่ะ
น่ารัก น่ารัก3ตัวเลย
ป้านางอยากได้เอาไปเลี้ยงให้เอาไปเลี้ยงไหมคะเนี่ย
วางโอ้
นี่เลี้ยงเอาไปให้ป้านางนะครับผมทั้งหมด3ตัวเลยให้ป้านางเลี้ยงให้เรานะครับผมนะ
เออ
ให้ป้านางดูแลให้ค่ะ
เพราะ ให้ป้านางดูแลให้นะคะ
เออสุดยอดเนี่ย
น่ารัก
ไหนดูคลิปดูคลิปดูกล้องดูกล้องดูกล้องสามตัวเลย
โอ้ ยป้านางมาหน่อยป้านาง
ดูกล้องสามตัวเลย
นี่นะโชว์หน่อยเร็ว
ไหนป้านั่งมานี่
ตัวนี้เล็กสุดนะครับผมที่บอกพี่เมย์บอกว่าน่ารักสุดนะฮะ
อืม
น่ารักมีชื่ออย่างป้านางในใจ
ยังไม่มีเลยค่ะจะให้พี่อูตั้งชื่อให้ค่ะ
ป้านางไม่ตั้งชื่อเหรอยังไม่ตั้งชื่อเลยเหรอไม่มี
ยังไม่ตั้งชื่อเลยค่ะแต่เขามี3ตัว3พี่น้องค่ะ
โอ้ อันนี้เพศอะไรเพศเมีย
ตัวเมีย2ตัวผู้1 ค่ะ
อันนี้ตัวเมียเนาะอะไรตัวผู้ครับ
จ้ะ ตอน
โอ้
ตัวเมีย
แรกดู
ดึงเลย
ตัวนี้ตัวผู้กันนะ
โอ้ตัวนี้
อ๋อชอบ
มันดูยังไม่ออกเดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่ะ
ตัวผู้ อ๋อเหรอ
จ้ะ
อ๋อน้องตัวน้องลูกสาวเอาไหมพี่เมย์ตูนเอาเปล่า
เอาพี่เมย์ตั้งชื่อยังไงคะ
ทำไมพี่เมย์ไม่เอา
ตูนชอบแมว
พี่เมย์ตั้งชื่อให้หน่อยค่ะ
ตูนชอบแมว
พี่เมย์ตูนชอบแมวเหรอ
พี่เมย์ตั้งชื่อให้หน่อย
อูแพ้ขนแมวไงประเด็นอูอะชอบแมวมากเลยนะป้านาง
อันนี้ชื่อว่าพี่โตหรือว่าพี่รองหรือว่าชื่อแบบไหนพี่อูตั้งให้เลยค่ะ
พี่โตพี่กลางน้องเล็ก
จ้ะ จ้ะ
ใช่นะ
อ่า
อันไหนอันนี้ชื่อพี่โต
จ้ะ
พี่โต
พี่โต ชื่อน้องกลาง
นี่พี่ จ้ะ
อันนี้น้องเล็ก
จ้ะ
อ๋อโตเอาจริงๆเหรอโตมามันจะแยกออกไหมวะเนี่ย
<laughs>
ไม่จริง
ไม่ต้องไม่ดูทุกวันเดี๋ยวก็ดูออกค่ะ
อืม
โอ้ป้านางนี่เป็นยูทูบเบอร์ได้เหมือนกัน พูดเก่งที่หายเลยแต่ว่าป้านางก็นอนอยู่หน้าหอพักเรานี่แหละชั้นอยู่ชั้น2นะครับผมก็คือ
ห้อง 208ค่ะ
ผมบอกห้องด้วย
ว้าย
ป้านางจะบอกห้องเขาทำไม
<laughs>
ป้านางจะบอกห้องเขาทำไมเนี่ยสรุปก็คือมันมีลูกแมวตัวหนึ่งอยู่ใต้โต๊ะเรามาตอนฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับผมมอมแมมแล้วก็ดูแบบว่าอ่อนแรงนะครับผมแล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาไปออกลูกกันไว้นะครับลูกแมวเต็มเลยนะครับเพื่อนนะก็แบบนี้แหละฮะที่จริงมี4ตัวเสียชีวิตไป1ตัวนะฮะแล้วก็ให้ป้านาป้าแมวเนี่ยเฮ้ยป้านางแล้วก็ให้ป้าแมว
เออ ป้านาง ป้าแม่ <laughs> ไปเรื่อยเลยทีนี้
แล้วก็ให้ป้านางรับเลี้ยงไว้นะครับป้านาง
จะดูแลให้
รักแมวไหม
จ้ะรักให้เอาอย่างนี้ก็ได้ให้ป้านางเป็นพี่เลี้ยงแมวก็ได้ค่ะ
อยากได้แมวเลี้ยง โอ้เอาไปเลยก็เอาไปเป็นลูกป้านางเลยนะครับผมเป็นลูกแมว3ตัวแล้วป้านางอยู่ชั้น2ปกติเห็นแม่แมวไหม
เนี่ย เออ
สีเหลืองค่ะ
แม่เขาเหรอ
สงสัยเป็นแม่เห็นมันไปวนเวียนอยู่แถวนั้นแหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือไม่เป็นเห็นเขาไปวนเวียนอยู่ค่ะ
อ๋อมันจะมีแบบตัวที่แบบโตๆหน่อยสีเหลืองแต่ลูกออกมามันไม่เหลืองอาจจะเป็นได้พ่อก็แบบไปได้กันแถวไหนไม่รู้แล้วบังเอิญผ่านแวะมาชั้น2หอพักเราแล้วก็ปั๊มกันแล้วก็คลอดตรงนี้เราก็เลยได้ลูกแมวมาแล้วแม่ดันไม่เลี้ยงด้วยไงประเด็น
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ซึ่งถ้าเกิดอยู่ดีแม่เขาโผล่มานะเราก็จะให้เขาแม่เขาเลี้ยงนั่นแหละ
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดจะแบบมาแบบปล่อยเป็นแมวจรจัดไม่ให้ป้านางเลี้ยงแล้วอยู่ที่นี่เลยก็ไม่ได้เพราะว่ามีทั้งเต่ากิ้งก่าปลาเดี๋ยวมันมากิน
เยอะมาก
เดี๋ยวมันแบบโตมาพวกนี้กลายเป็นฆาตกรงานเข้าเลย
มาขย่ำเป็นฆาตกรอีก
เอา happy ending นะครับคลิปนี้นะฮะตอนแรกมาแบบน่าสงสารจบแบบน่ารักน่ารัก อันนี้
ค่ะ
ป้านางไม่เขินกล้องเลยเหรอป้านางออกครั้งแรกเลยครับเนี่ย
เออไม่เคย
ครั้งแรกค่ะ
เข
เหรอิ
นไหมเขิน
พอดีมาได้มาอยู่กับคนที่รักดูแลสัตว์ได้ทุกอย่างเขาเป็นคนใจดีพี่อู๋ก็เป็นคนใจดีค่ะ
ป้านาง กับเต้นเต้นได้ไหม
โอ้โห
โอ้ อ่ะเท่าไหร่
โอเคครับทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
ดูแลได้ทุกอย่างค่ะ
เดี๋ยวเจอ
ดูแลได้ทั้งป้านางค่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมฝากกดติดตามทุกอย่างด้วยแล้วกันนะครับผมแฟนเพจอะไรก็แล้วแต่นะครับขอบคุณครับไป โอ้น่ารักมีลูกสามเลยป้านาง
ลูกสาวลูกชายไป
ลูกสาว
พาไปส่งห้องเดี๋ยวให้แม่ถูกหวยเดี๋ยวแม่จะซื้ออาหารลูกเม็ดให้
<laughs> ดูหวย
ลูกแมวอย่าร้องนะ อยู่กับ
บ๊ายบา
คนใจดีไม่ต้องกลัวนะลูกแมวนะ
ย <laughs>
เดี๋ยวคนใจดีจะดูแล ค่ะ เดี๋ยวคนใจดีพี่อูก็จะดูแล
ป้านางเดินไปทางนี้เลยครับ
ลูกแมวทั้ง3ตัวค่ะ